พูดตามตรงว่าผมไม่ชัวร์นะว่าจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไรดีนะครับ เพราะปัญหาของ Roblox ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันเยอะเสียเหลือเกิน ตั้งแต่การที่ทาง Roblox ครับโดนทางอัยการสูงสุดของรัฐลุยเซียนาฟ้อง โดนทางสสครับของอเมริกาเรียกร้องครับให้ตรวจสอบความปลอดภัยใหม่ ไหนจะประเทศกาตาร์ครับที่แบนเกม Roblox ไหนจะประเทศอินโดนีเซียครับที่ร้องขอให้ทาง Roblox มาตั้งบริษัทครับในประเทศตัวเอง ไม่งั้นครับจะแบนเกม Roblox ไหนจะดราม่าครับของ Schlep ครับที่เป็นตัวจุดกระแสเรื่องนี้ ซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมันเกิดอะไรขึ้นกับ Roblox บ้าง และจากดราม่าที่เกิดขึ้นครับทาง Roblox ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะ ในคลิปวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องเหล่านี้กันนะ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปในวันนี้ครับ เช่นเคย ใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วใครชื่นชอบช่อง BadForm ฝากซื้อตุ๊กตา BadForm UGC Item รวมถึงเสื้อ BadForm ในกลุ่ม Roblox ลิงก์กลุ่มใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าสาเหตุจากเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดนะ มันเกิดมาจากการที่ทาง Roblox ครับได้ประกาศกฎใหม่เกี่ยวข้องกับ Vigilante ที่เกี่ยวข้องกับพวกกลุ่มศาลเตี้ยครับภายใน Roblox ซึ่งทาง Roblox ได้ทำการแบนช่อง Schlep ไปนะ หนึ่งในช่องดังครับของอเมริกาที่เขาเนี่ยเน้นตามไล่จับเปโดนะครับจาก Roblox ในชีวิตจริง ซึ่งหลังจากการที่แบน Schlep ไปครับแทนที่ทาง Roblox ครับจะดีขึ้น กลับแย่กว่าเดิมครับ เพราะว่าหลายสื่อครับจ้องจะเล่น Roblox อยู่ คือ feel ตอนนี้เหมือนว่าทาง Roblox เนี่ยแกไปตัดเสาหลักครับของตัวแพลตฟอร์มตัวเอง จากเดิมที่มีคนคอยดูแลครับ กลายเป็นว่าทาง Roblox เนี่ยยืนยันตัวตนนะว่าตัวเองครับพยายามปกป้องพวกเปโด หรือกลุ่มคนมีปัญหาครับเรื่องการรักเด็กอยู่นะ ซึ่งหลังจากที่ทาง Roblox ครับได้ทำการแบน Schlep ไปนะ ก็เริ่มมีสมาชิกนะครับรัฐบาลมาเกี่ยวข้องกับประเด็นเหล่านี้นะครับ ตั้งแต่คุณโรคาน่าสมาชิกสภานะครับของอเมริกาที่ได้มีการพูดคุยกับช่อง Schlep รวมถึง Kreekcraft นะครับในการที่เขาเนี่ยจะเรียกร้องประชาชนชาวอเมริกัน ให้ออกมาลงชื่อครับ ขอให้ทาง Roblox ตรวจสอบความปลอดภัยใหม่ ไหนจะคุณลิสเมอริลครับที่เป็นอัยการสูงสุดของรัฐลุยเซียนาได้ยื่นฟ้องทาง Roblox นะครับเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของเด็กครับในเกม Roblox พร้อมทั้งมีการโชว์นะตัวของเกม Roblox มากมายครับที่มีปัญหานะครับแต่ทาง Roblox ไม่ยอมแก้ไข คือเอาตรงๆอ่ะผมชื่นชมคุณลิสเมอริลนะแต่จากหลักฐานที่เธอหยิบมาโชว์เนี่ยบางเกมก็นะคือมันไม่มีคนเล่นเลยครับหรือบางเกมก็ไม่ได้ผิดนะแต่คุณลิสเมอริลเนี่ยแกไม่ใช่เกมเมอร์แกก็เลยหยิบหลักฐานที่อาจจะคลุมเครือนะครับมาบ้างแต่หลักฐานที่เธอหยิบมาบางส่วนนะก็ถือว่าเป็นเกมที่มีปัญหานะครับในแพลตฟอร์ม Roblox ครับแล้วทาง Roblox เนี่ยเพิกเฉยครับในการแก้ไขซึ่งเอาตรงคือคุณลิสเมอริลเนี่ยเป็นหนึ่งในบุคคลหลักเลยนะที่ทาง Roblox เนี่ยถึงขั้นต้องยอมเอามาตอบโต้นะครับกับสิ่งที่เธอเนี่ยได้ฟ้องไปซึ่งทาง Roblox ก็ได้ตอบโต้นะครับผ่านบล็อกของเว็บไซต์ซึ่งเอาจริงๆคือในเนื้อหาเนี่ยมีแต่น้ำครับไม่มีเนื้อผมไม่ขอพูดนะในส่วนนี้นะครับแต่พูดง่ายๆว่าทาง Roblox ก็ออกมาตอบโต้นะครับกับทางคุณลิสเมอริลนะอัยการสูงสุดของรัฐลุยเซียนาซึ่งต่อมาครับทาง Roblox ก็ได้มีการปล่อยคลิปใหม่นะครับมีชื่อว่า Tech Talk ซึ่งเป็นคลิปที่เอาคุณเดวิดโบซุกิแมตต์คราฟแมนนะครับ CSO ของบริษัทหรือหัวหน้าฝ่ายความปลอดภัยของ Roblox และคุณเอลิเซียเจคอบมานั่งพูดคุยกันนะครับเกี่ยวข้องกับการที่พวกเขาเนี่ยจะปรับปรุงแพลตฟอร์มยังไงและปัญหาที่เกิดขึ้นครับพร้อมแก้ต่างนะครับในหลายข้อกล่าวหาครับที่เหล่ายูทูบเบอร์หลายคนคนดังหลายคนโดยเฉพาะนะ Schlep ครับออกมาพูดถึงเรื่องนี้ผมขอเรียกทั้ง3คนนะว่าเป็น Roblox นะครับโดยทางตัวของ Roblox เนี่ยได้ออกมาตอบกลับประเด็นดราม่านะหลายอย่างเช่นดราม่าของกฎศาลเตี้ยครับคือทาง Roblox แกยืนยันนะว่าไอ้กฎศาลเตี้ยเนี่ยคือเขาเนี่ยรับฟังทุกข้อคิดเห็นนะครับจากแฟนๆคือต่อให้คุณเนี่ยทำคลิปดราม่า Roblox ครับพูดถึง Roblox แบบเสียหายหรือพูดถึงปัญหาของ Roblox ทางทีมงานเนี่ยเขาบอกว่าเขารับฟังนะเขาไม่มีปัญหานะครับกับกลุ่มคนเหล่านี้แต่เขามีปัญหาครับกับคนที่ไปไล่จับโจรครับในชีวิตจริงครับคือพูดง่ายๆว่าไอ้กฎศาลเตี้ยเนี่ยทำมาเพื่อ Schlep โดยเฉพาะซึ่งเหมือนว่าทาง Roblox แกจะไม่โอเคนะครับกับสิ่งที่ช่อง Schlep ได้ทำไว้นะ อีกทั้งมีการบอกนะว่าทำไมพวกเขานะครับถึงลงโทษคนในแพลตฟอร์มไม่ได้ด้วยการที่ว่าหลักฐานนะครับหลายอย่างคือมันมักจะถ่ายครับมาจากนอกแพลตฟอร์มเช่น Discord Facebook Twitter อย่างนี้เป็นต้นครับทาง Roblox เขาบอกนะว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถจัดการสิ่งเหล่านี้ได้นะครับเป็นปัญหาครับภายนอกแพลตฟอร์มแล้วก็คือพวกเขาเนี่ยครับไม่มีหูไม่มีตาครับในนอกแพลตฟอร์มอันนี้ก็พอฟังขึ้นอยู่นะครับกับสิ่งเหล่านี้แต่ว่าก็นะมันก็ต้องกลับมาถามเพิ่มเติมว่าแล้วทีเนี้ยไอ้พวก Discord Twitter Facebook ที่มีปัญหาเนี่ยเขาจะยอมแก้ไขด้วยหรือเปล่าอันนี้คือมันเป็นการผิดทุกแพลตฟอร์มจริงๆนะครับกับปัญหาเรื่องของ pedo หรือการลักเด็กแล้วก็เรื่องอื่นนะครับในแพลตฟอร์ม แล้วก็ทาง Roblox เนี่ยครับได้พูดถึงประเด็นหนึ่งด้วยนะเกี่ยวข้องกับเกม Meep City นะครับที่ทาง Roblox เนี่ยได้บอกนะว่าเขาไม่ยอมแบนเกม Meep City เพราะว่าเขามองว่าเกม Meep City เนี่ยคือมันผิดที่ player มากกว่าคนสร้างเกมครับ อันนี้ฟังมันก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ก็ต้องเข้าใจว่าเกม MeepCity อ่ะเดิมทีนะครับมันเป็นเกมลูกรักของ Roblox ประมาณช่วงหลายปีก่อนตั้งแต่ช่วงปี 2017 นะครับ เกมนี้เป็นเกมนึงที่ผมเล่นมาแล้วเจอเกมแรกเลยนะ สมัยก่อนมันดังมากนะครับ MeepCity เนี่ย ซึ่งผมก็ไม่ชัวร์ว่าทำไมทาง Roblox จะถึงไม่เด็ดขาดกับเกมนี้สักทีหนึ่งนะครับ ถึงแม้ทาง Roblox จะเคยมีการที่สั่งปิดเกม MeepCity ครั้งหนึ่งนะ เนื่องจากปัญหาเรื่องของปาร์ตี้ แต่ว่าทาง Roblox ก็เหมือนจะเพิกเฉยครับกับปัญหาของเกม MeepCity แล้วมองว่ามันผิดที่ตัวของผู้เล่นมากกว่าตัวของคนสร้างเกม คือมันก็ใช่อะครับ มันผิดที่คนเล่นเกม แต่ผู้สร้างเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะปล่อยปละละเลยมากเกินนะ เมื่อเทียบกับเกมอื่นอย่าง Brookhaven หรือเกม Liftopia เกม roleplay เกมอื่นครับที่มันน่าจะดูดีกว่า MeepCity หลายเท่าตัว แต่เกม MeepCity กลับเป็นเกมที่มีปัญหาครับอยู่เกมเดียว มันก็น่าคิดนะกับประเด็นเรื่องนี้นะครับ นอกจากการที่ Roblox เนี่ยครับออกมาแก้ต่างหลายประเด็นนะ ทาง Roblox ครับยังมีการพูดถึงเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขแล้วก็อัปเดตด้วยนะครับ อย่างเช่นทาง Roblox เนี่ยเตรียมสร้างนะสภาความปลอดภัยชุมชน หรือชื่อภาษาอังกฤษนะว่า Community Safety Council ครับ ที่ทาง Roblox จะนำกลุ่มบุคคลนะครับ เช่นนักลงทุน บุคคลเชื่อถือได้ มาเป็นกลุ่มสภานะครับ ช่วยตรวจสอบ Roblox ซึ่งเอาจริงๆผมมองว่าตรงเนี้ยแอบตบหน้า Schlep นิดนึงนะ เพราะว่าถ้าทราบกันดีครับ Schlep เนี่ยก็เป็นคนที่ตรวจสอบแพลตฟอร์มมานานนะ แต่ทาง Roblox กลับแบน Schlep เฉยเลยครับ เราก็มาตั้งสภาความปลอดภัยชุมชนที่หลังนะ ตรงนี้ผมมองว่าไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ครับกับทาง Schlep รวมถึงรูเบนซิม รวมถึงช่องดังหลายช่องที่ตรวจสอบเกม Roblox เป็นประจำนะ นอกจากนี้ครับทาง Roblox ก็ได้มีการโพสต์บล็อกอัปเดตด้วยนะครับ เกี่ยวกับการปรับปรุงแก้ไขปัญหาครับภายในแพลตฟอร์ม ซึ่งเอาตรงคือไอ้บล็อกอันเนี้ยมันก็มาจากสิ่งที่ทางป๋าเดวิดบาซุกิคุณแมทคราฟแมนแล้วก็คุณเอลิเซียเจคอบเนี่ยได้พูดไว้ในรายการ Tech Talk นะครับ ซึ่งผมขอย่อสั้นง่ายๆนะว่ามันมีการปรับอะไรบ้าง ตั้งแต่ข้อ 1 ครับทาง Roblox เนี่ยมีการปรับนะเรื่องของเกมที่ไม่ตั้งเรทอายุ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนไม่ได้แคร์ครับ แต่ว่าใครสร้างเกมนะคนไทยฟังไว้หน่อย ทาง Roblox เนี่ยจะมีการปรับนะครับ ถ้าเกมไหนที่ไม่ตั้งเรทอายุนะ จากเดิมที่เกมนะครับมันจะกลายเป็นเกม 13 ปีขึ้นไป ทาง Roblox ปรับใหม่นะให้เกมดังกล่าวนะครับไม่ปรากฏบนตัวของแพลตฟอร์มเลย ตรงนี้ผมมองว่าอันนี้มันควรปรับมานานแล้วเพราะว่าการตั้งเรทอายุเนี่ยมันสำคัญมากนะครับ เอาจริงแล้วเนี่ยนะ แต่ว่าหลายคนก็ประมาทเลินเล่อหรือไม่ก็พยายามนะไม่สนใจเรื่องนี้ครับ ใช้เป็นช่องโหว่อันนี้ก็ฝากเตือนหลายคนนะว่าใครสร้างเกม ยังมีการอัปเดตเกมอยู่ ไปจัดเรทอายุด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเกมหายนะ จากหน้าเล่นเกมของ Roblox นะครับ นอกจากนี้ครับทาง Roblox มีการเพิ่มระบบหนึ่งที่ต้องใช้ว่าเป็นการเหมารวมอะครับคนเล่นเกมในเซิร์ฟเวอร์นึงเลย ก็คือระบบที่มีชื่อว่า Detect Violative Scene หรือแปลไทยนะว่าเป็นการตรวจจับครับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมครับในเซิร์ฟเวอร์ ย้ำนะว่าในเซิร์ฟเวอร์เท่านั้น สมมุติว่าเป็นเกมวาดรูปนะครับ มีคนคนหนึ่งครับไปวาดรูปไอ้จ้อน วาดรูปหน้าอก วาดรูปโป๊อย่างเนี้ยทาง Roblox จะเริ่มใช้ระบบอย่าง Detect Violative Scene กันนะครับ ถือว่าเป็นการที่ทำผิดกฎครับใน Roblox แล้วสั่งปิดเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งเอาตรงๆคือผมมองว่าระบบเนี้ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะ ข้อดีคือมันตรวจง่าย ข้อ 2 คือมันเป็นการเหมารวมอะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่าอันนี้แอบน่ากลัวนะ สมมติว่าคุณเล่นเกมตึงๆอยู่เนี่ยเซิร์ฟดันปิดครับ เพราะว่ามีคนไปทำเรื่องพิเรนทร์ขึ้นในเกม อันเนี้ย แหม่เสียวมีปัญหาจริงๆ แล้วก็อีกอย่างนึงคือแทนที่มันจะแบนนะครับ มันเป็นการที่ว่าทาง Roblox เหมือนเป็นการผ่อนผันโทษมากกว่าการที่จะแก้ปัญหาครับ คือเข้าใจว่าขี้เกียจแต่ระบบนี้มันก็ไม่ได้แย่นะผมมองว่างั้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ Roblox มีการปรับนะครับ อันเนี้ยมีผลกระทบล่าสุดเลย แล้วก็มีคนมาบ่นเยอะมาก กับการที่ทาง Roblox มีการ Shadow Ban ครับ map Hangout ทุกเกม Shadow Ban ที่นี้ผมพูดง่ายๆว่าคือการซ่อนเกมอะครับ คือเกมดังกล่าวไม่ได้ปิดนะ ไม่โดนแบน แต่โดนซ่อนครับจากทาง Roblox ครับ ซึ่งเกมส่วนใหญ่เป็นเกมแนว Hangout ครับที่ทาง Roblox เอาไปซ่อน ซึ่งเกมที่โดนครับก็อย่างเช่นเกมอย่างจุดพักใจ บรรยากาศ ตั้งแคมป์ที่ผมรู้จักนะ ไหนจะเกมเต้นครับที่คนไทยไปเล่นเยอะ อันนี้ก็โดนซ่อน หรือเกม Bangkok Dinner ครับ เกมหมูกระทะคนไทย อันนี้ก็โดนซ่อนนะครับ เพราะว่าอยู่หมวด Hangout เกมไหนที่อยู่หมวด Hangout ครับ แล้วเรทอายุเนี่ยต่ำกว่า 17 ปีทั้งหมดนะ ตอนนี้ครับโดนซ่อนหมด ซึ่งทางตัวของคุณแม็กคัพแมนเนี่ยได้บอกนะว่าทาง Roblox นะครับได้ปรับซ่อนไว้อยู่ ซึ่งวิธีการแก้ก็คือตั้งเรทอายุใหม่ครับ แล้วก็ส่งยื่นนะครับกับทาง support อุทธรณ์เกมให้มันกลับมาได้ครับ ตรงเนี้ยเรียกได้ว่าซวยยกแผงนะครับกับ map ตระกูล Hangout นะ นอกจากเรื่องเหล่านี้นะครับทาง Roblox ก็มีการปรับตัวของเกมตระกูล Bathroom กับ Bedroom ห้องนอนห้องน้ำคือปัญหาหลักของดราม่าเนี้ยมันเกิดจากเกมตระกูล 2 อย่างนี้นะครับ ไอ้พวกห้องน้ำที่ผมเคยพาไปดูแล้ว เป็นเกมห้องน้ำที่มีสระน้ำมีห้องอาบน้ำส่วนตัว แล้วมีคนทะลึ่งครับไปทำกันในเกมนี้ ไหนจะเกมห้องนอนที่ไม่ต้องพูดเยอะนะ โอ้โห คือชัดเจนนะครับห้องนอนก็คือพวก map คอนโดดีๆเนี่ยแหละนะ ซึ่งทาง Roblox ได้บอกนะว่าเขาจะปรับนะครับเกมแนวห้องน้ำห้องนอนเนี่ยให้กลายเป็นเรท 17 บวกขึ้นไป ซึ่งตรงนี้ผมไม่เข้าใจว่าทาง Roblox จะรั้งเกมเหล่านี้ไปทำไมนะครับ เพราะว่าถ้าเรามองตามเรื่องของรายได้นะครับ ไอเกมห้องน้ำห้องนอนเนี่ย คนเล่นนะ แทบจะน้อยนิดนะครับ เมื่อเทียบกับเกมอย่าง Grow a Garden Blade Ball Blox Fruits Dress to Impress หลายเกมดังอะมารวมกันเนี่ย เกมเหล่านี้คนเล่นเนี่ย มันแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะ ไม่ถึง 10%ด้วยซ้ำอะครับของคนเล่นเกม Roblox แต่ทาง Roblox แกยื้อครับ ไหนการที่ทาง Roblox เนี่ยมีการปรึกษาหารือนะว่า อาจจะเปลี่ยนเรทเกมนะครับ 17 บวก ดันขึ้นครับเป็น 18 บวกด้วยในอนาคต ตอนนี้เขากำลังคิดกันอยู่นะครับ ซึ่งก็ไม่ชัวร์ว่าทาง Roblox จะทำจริงหรือเปล่า แต่ยังไงยังไงก็เชื่อเถอะว่าไอเกมแนวทางเพศแบบชัดเจนเนี่ยอันเนี้ยยังไงก็โดนแบนอยู่ดีนะครับใน Roblox แต่ว่าไอเกมห้องน้ำห้องนอนเนี่ยที่กำกวมเนี่ยเหมือนทาง Roblox ครับจะยื้อมากๆ ก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไรเหมือนกันนะที่ทาง Roblox ถึงต้องยื้อเกม 2 เกมนี้ไว้นะ ถึงขนาดนี้นะครับและนี่ก็คืออัปเดตของ Roblox ทั้งหมดนะครับ จากดราม่าครับทั้งหลายที่เกิดขึ้นนะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา โอ้โห ต้องบอกว่าเยอะมากนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากนะ เพราะว่าผมก็สรุปมานะ เอาจริงๆคือผมตามข่าวเนี้ยตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับ แล้วก็ทำโพสต์ในเพจมาตลอด ซึ่งไอ้ที่ผมสรุปมาในคลิปนี้ก็สรุปนะมาจากในเพจอีกทีหนึ่งนะครับ ใครที่สนใจข่าว Roblox ก็ไปดูในเพจได้นะครับ เพราะว่าเพจจะโพสต์ก่อนคลิปนะครับ แล้วบางทีเนี่ยบางคลิปผมไม่ได้พูดถึงนะครับ ผมไปโพสต์ในเพจนะ ก็ ฝากเพจด้วยนะครับ BadForm นะครับ แล้วทุกคนนะครับคิดยังไงกับดราม่าที่ Roblox เจอในตอนนี้ คิดว่าการแก้ไขของ Roblox มันดีหรือเปล่าหรือแย่กว่าเดิม มาแชร์กันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม